เราจะทำการทดสอบเบสซิลครับ โดยโปรเบสท่ามากา จัดหนักจัดเต็ม
เป็นเอาถ้าเดี๋ยวว่าแม่ง
กับวาร์ปสามหนึ่งศูนย์ ไม่ได้บังเขา โนนาอย่าหันหลังให้ฮอนะ
โอ้โหไอ้สัตว์เสื้อได้ด้วยพี่ โอ้ โห
ไปลอง ลองดูก่อนนะ เนี่ยฮอมันก็แรงดี
เล่นเล่นเล่นมันเล่นไม่เล่น
เฮ้ยมึงจะขึ้นไปบนนั้นไว้อัศจรรย์ที่ไปเก็บ
โอ้โห
โอ้กูว่าเรียบร้อย ทำไมอ่ะ
เชื่อผมอะ ไม่พังหรอก
เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย
บินต่อบินต่อ
บินต่อบินต่อ
บินต่อ
มันชนอย่างนี้เหรอวะวะ ตะกี้ตะกี้ บ้า ไปดีๆพี่เช็คก่อนบ้าไปแล้ว
โธ่เป็นอะไรที่ไหนฮอฮอไม่รู้มั้ง
เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยบ้าเปล่าพี่ดูวิธีก่อนดิเดี๋ยวหัก
โธ่ ฮออะไร
เฮ้ยไม่เป็นไรจริงๆว่ะเฮีย
ฮออะไรโธ่
เฮ้ยดู servo กันนี้พี่
ดูดูดูลิงก์พี่ดู ลิงก์
servo servo นี้หัก
ก็ยกพิษลองดันพิษโฮแล้ว
ขยับดิ
มึงโงมึงโงยังมึงโงยังมึงโงยัง
ดันพิษดู โฮแล้วดันพิษดู
พี่มือพี่เดี๋ยวหัก
มือโอเค
servo ไปแล้วตัวหนึ่ง
ยัง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยทำไม
อ๋ออ๋อไม่ใช่มันกันมันกัน
มันกันมันกัน
โอ้ย ไหนยกยกรัวๆหน่อยรัวๆหน่อยรัวๆรัวๆ
เฮ้ยชิบหายไม่เป็นเฮียอะไรเลยเว้ย
รัว
โซ่ก่อน
โอเค
โอเค
ๆจัดไป
เมื่อกี้
อุ้ย
แล้วแล้วกันอยู่
เป็นการทดสอบอย่างหนึ่ง
มันมันดูด
โอ้ยพี่น้อยเด็ดมาหอ
หญ้า
อันนี้ครับสดๆนะครับ
พี่อ่ะ
หญ้ามัน
เฮ้ย
เราตกแล้วครับ
เป็นการทดสอบอย่างหนึ่ง
ขึ้นใหม่ครับ
อุ้ย
ว่า
เฮ้ยถอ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 ย
ไม่เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาออกมาเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
เฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ยดูห่างอันนี้มันดีป่ะวะ
เฮ้ยได้ได้ได้อยู่
มันแรกนะ
ดีไม่สต็อปไว้
เบสหักบ้าโคนเคยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแล้ว
ไม่หักไม่หัก
เบสเบสหักหักหักโคนมากดูดีดิ
ไม่เป็นไรเลย
พี่ฮอปก่อนดี
ขึ้นไปขึ้นไป
ติวด้วยไม่เป็นไร
โอ้โหมันแข็งจริงครับ ไอ้เหี้ยวะแม่งทำไมคนนี้วะ แล้วคนขายมันจะขายอะไรได้เหรอ
น่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเดิม
แรงกว่าเดิม
ไอ้เหี้ยมันบ้าไปแล้ว
น่ะ
โอ้โหมันทำได้ไงวะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวให้มันรับ
มันใกล้เกินไปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เจ็บจริง
โอ้โหเบซิลแม่งเจ๋งว่ะ โอ้โหมันเจ๋งเว้ยเฮ้ย ไอ้ยา รัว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 เร็วกว่านี้อีกได้ไหมเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไปอีกไปอีกไป
เปี้ยอีกเปี้ยอีก เฮ้ยเฮ้ย
มึง มึง
ไอ้ เออเออเท่านั้นเท่านั้น
เท่านั้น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 เกิด
เอ้ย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 
เกิดบินข้างตึก
เอาหางเร็วกว่านี้อีก
แม่งบินข้างตึกเว้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มา
เอ้ย
เท่านั้น
เฮ้ยมันใช้ได้นะว่ะ
บินข้างตึกโอ้โห
เอออีกนิดเดียวจมูกกูแล้ว
กองงงแล้ว
ตากล้องตากล้อง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เฮอริเคน
น่ะ
เฮ้ย
นี่
จบเว้ย
อ๋อ
หมดยัง
พอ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 
จะบอกให้
มันรอดตายเมื่อกี้
แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ แจ๋วโอ้โหเบรกดีมากครับโหด้วย พอวับก็ทนหายเลยแม่ง
มันต้องลงอย่างนี้หอแม่งทนทนนะ
แม่งสวยถือถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปดูดิ
ถ่ายต่อเนื่องเลยใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่ได้หยุดเลยฮะ
แม่งไม่เป็นไรเลยเนี่ย
พี่บอสไม่ได้หยุดใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ที่
จัดจัด
ไม่เป็นไรจริงๆอ่ะ
เฮ้ยของมันเป็นไรเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยเอาตีเกียร์ได้เลย โอ้โหสุดยอด
นึกว่าจะฟุกแล้ว
พี่เบสเป็นไงบ้างพูด
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเบส
เป็นอะไรที่ไหนเล่าหรือ
ดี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  โอ้เยี่ยมมากเลยครับเบสตัวนี้เยี่ยม
หอหอทน
ในราคา
หอไม่ค่อยทนอะ
สามร้อยห้าสิบบาท ใช่ป่ะ ใช่ใช่เขาบอกอืมโอ้ยงั้นจัดจัดไปสิบคู่เท่านั้น
ถูกว่ะ สิบคู่เท่านั้น
สิบคู่เท่านั้น
สามสามสามร้อยสิบแปดนี่
โอเค
เก้าคู่ที่เด็ด
อันนี้เป็นไฟแรกครับเดี๋ยวดูไฟไฟสองไฟสอง
ตั้นบ้าป่ะ ตั้นตั้นว่าเทปจุนป่ะ
โอเคครับพอครับ
ก็สาม